สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในช่องเอเจกโปนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ในเกม TABS กันเลยนะเดี๋ยวเราจะตัวอ่อนที่ผมชอบเรียกนะครับเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็ได้มาเล่นตัวละคร mod กันอีกแล้วนะฮะซึ่งบอกเลยว่าข่าวนี้นี่คือไอ้หนุ่มแมงมุมนะครับเออเออมันคือไอ้หนุ่มแมงมุมจริงๆนั่นแหละก็เพราะว่ามันมีแมงมุมติดอยู่ข้างซ้ายและขวามันเออซึ่งมาดูดีกว่านะครับว่ามันจะทำอะไรได้กับตัวละครนี้ ซึ่งมี unit ประมาณสองร้อยแปดสิบ unit นะครับนะ เออ นะครับ ก็ดูท่าทางดูแล้วน่าจะดูโง่ๆตัวดึงนะครับ ที่มีแมงมุมกัดอยู่บนมือมันสองมือ เออ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามันทำอะไรได้ ไป เอาละครับสำหรับตัวแรกที่ผมอยากให้มันทดลองนะครับนะนั่นก็คือหัวหน้าชนเผ่าคอยดูซินะครับว่า unit สี่ร้อยโหดขนาดนี้จะเป็นยังไง เฮ้ย มันโยนอะไรวะเฮ้ย มันโยนใยนะครับ นี่ เอ้า แต่ไม่เป็นไรเอ้ย ติดเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันคือยาง มันคือ เฮ้ย มันคือใยแมงมุมแบบสไปเดอร์แมนนะครับ เฮ้ย เอาดิ เอาดิติด มึงติดแล้ว เออ กูติดแล้ว เออ แล้วไงต่อ เออ กูติด เฮ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ย โอ้โห เอาเลยเว้ย โอ้โห เจอตัว อือนี่ ผมเรียกมันบักแมงมุมเลยแล้วกันนะครับ สไปเดอร์แมนเลยนะฮะ เออ ไอหนุ่มแมงมุมนะครับนะ เออ นะครับ โอ้โห ปล่อยใยติด โอ้โห เฮ้ย นี่มันคือซูเปอร์ฮีโร่สไปเดอร์แมนคนแรกของเรานะครับนะ อ่ะ ผมจะลองเอาช้างดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะ ไป ดูซิช้างมันจะหยุดได้ปะปึ๊บ โยนไปแล้ว เอ้า ติด ติดไหมอุ้ย ติดไหม ติดไหม ไม่ติดนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะว่าช้างมันตัวใหญ่เกินนะครับ แล้วมันก็ไอใหญ่มันก็ไม่ติดกับพื้นนะครับ มันก็เลย ตาย นะครับนะ เออ โยนใส่หน้าช้าง ช้างบอก โอ้ ชอบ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 ใหญ่ เอาละครับต่อมาคุณคิดว่าไอ้สไปเดอร์แมนมันจะสามารถหยุดพวกขี้เมาทั้งสี่ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน เอาละโยนไปแล้ว ฟึบ เฮ้ย โอ้โหดอกเมาไอ้แฮ่ไอ้ไม่ให้เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยกูมึงดึงกูอ่ะ มึงดึงกูทำไม กูไม่ได้ดึงมึง มันตัวอะไรติดเราก็ไม่รู้ เออโอ้ย โอ้โห ต่อยระยะประชิดได้ด้วยนะครับ แต่บอกเลยว่ายังไงขี้เมาบอกกูไม่สนนะจะมีใครจะมารั้งกูกูก็ไม่สนนะ มึงนี่นี่นี่เนี่ยมันใช่เหรอโอ้โหนะครับ เออ เฮ้ย โยนซ้ำอีก เออ เอาละครับต่อมาพี่สไปเดอร์แมนของเราก็ต้องมาเจอกับเด็กแว้น ซึ่งเด็กแว้นมีความเร็วของรถเข็นของที่มันเข็นอย่างรวดเร็วดูซิว่าใจของมันจะสามารถหยุดได้หรือเปล่า ยึดไว้ยึดไว้เฮ้ยเฮ้ยยึดได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวกับตำอีกนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงตัวมันแล้วจะถึงตัวมันแล้วไปนะโอ้โหหยุดไม่ได้ว่ะเด็กแว้นรถแรงเกินนะครับโอ้โหดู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  มันยังขับไปได้ต่ออ่ะโอ้โห มันเครื่องแรงม้าจริงๆเลยเนี่ยกูยอมใจมึงจริงๆเลยเด็กแว้นก็คือแบบรถมึงแรงจริงกว่าพวกนะครับ เอาละครับต่อมาก็ตัวพี่ธนูนะครับซึ่งตัวพี่ธนูดูซิผมอยากรู้ว่าตัวระยะตีไกลมันจะทำอะไรได้นะครับมันจะกันได้หรือเปล่าตู้มยิงเข้าไปโอ้โหดอกเดียวเออสลบเหมือกนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับนะ ก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันบางมากนะครับไอ้ตัวสไปเดอร์แมนของเราไอ้หนุ่มแมงมุมเนี่ยครับนะเฮ้ยมันบางจริงๆนะครับโดนธนูทีเดียวตายเลยนะครับก็เท่ากับ unit ปกตินะครับทีเดียวตาย อ่ะเอาละผมว่ามันต้องเจอกับอัศวินแล้วแหละซึ่งอัศวินบอกเลยว่าตัวหนักมากเลยนะครับเพราะว่าเต็มไปด้วยเกราะนะครับโดนใยเข้าไปนะครับดูซิจะหยุดอยู่หรือเปล่าเออโอ้โหโอ้โหโยนเฟลนะครับโยนเฟลเออโยนเข้าไปแล้วติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยดึงมันไว้รั้งมันไว้ใหญ่มันวิ่งเข้ามาไม่งั้นนะครับนะถ้ามันใกล้ระยะพอดีนะว่าเอ้ยมันเตรียมพุ่งแล้วว่ะนะครับมันจะพุ่งนะครับเอ้ยยิงได้หรือเปล่าใหญ่ใหญ่อึดอึดโอ้โห อุ้ย ขำโอ้โห มันจะพุ่งนะครับแต่มันติดใจนะครับไอ้ซออาสวินนี่มันจะพุ่ง สไปเดอร์แมนบอกแน่จริงมึงก็เดินมาให้กูสิวะ มึงไม่ถึงกูหรอกนี่กูทำตาเขียใส่เลยนะครับนี่อัศวินบอกเออใหญ่กูถือมึงนะใหญ่กูถือมึงนะนะครับซึ่งเฮ้ยนะครับการโยนใหญ่ถ้าติดอย่างเงี้ยก็คือเลือดลดไปเรื่อยๆนะครับดูดูเลือดมันนะครับเลือดลดไปเรื่อยๆนะฮะนะไอ้แมงมุมไอ้สไปเดอร์แมนก็บอกเอ้ยได้ใจอย่างเลยโยนเข้าไปโยนเข้าไปชาติหน้ามันยังไงมึงก็ไม่ถึงกูหรอกโอ้ยเกือบถึงแล้วเว้ยเกือบถึงแล้วเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหยังใหญ่เหี่ยวหนึบเอาซวยแล้วเอาใหญ่มึงไปติดกับตัวเขาแขนมึงติดแล้วซวยแล้วมึงเฮ้ยแต่มันหันหลังนะครับเรียบร้อยเฮ้ย ชนะได้นะครับนะ ตัวบางๆขนาดนี้ชนะได้นะครับโอ้ยไอ้หนุ่มแมงมุมสุดยอดว่ะชนะอัศวินได้อย่างนั้นต้องเป็นกษัตริย์แล้วแหละดูตัวต่อไปเป็นกษัตริย์ดีกว่านะครับ อ่ะเอาละครับต่อมากษัตริย์ดูซิจะเป็นยังไงดูซิจะต้านไหวหรือเปล่ากษัตริย์บอกอือแค่นี้เหรอแค่ใยแมงมุมฉันไม่กลัวหรอกอือโอ้โหโอ้โหเอาถึงเว้ยเอ้ย ตาย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพี่โตนะครับซึ่งพี่โตเป็นกระทิงนะครับพร้อมที่จะพุ่งชนอย่างรวดแรงและรวดเร็วซึ่งบอกเลยพี่โตระยะพุ่งชนไกลมากเอาละนายต้องปล่อยใยตอนนี้แล้วไม่งั้นไม่ทันฟิว โอ้โหมึงปล่อยเวอร์อย่างนี้มึงตายเออโอ้โหเฮ้ยชนครั้งเดียวไม่ตายไม่ตายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอึดเว้ยแต่มันมีก๊อกสองไงประเด็นไอพี่โตมีก๊อกสองเอออุ้ยก๊อกสองก็ยังไม่ตายเว้ยเฮ้ยแต่มันติดใยเอาแล้วติดใยแล้วเว้ยติดใยแล้วติดใยแล้วเฮ้ยไม่นะไม่ ไม่มึงโดนคีบหัวแน่นอนเลยว่าจังหวะนี้มันช้าแล้วด้วยเออ เรียบร้อยนะครับ ตาย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับวาคิลี่นะครับซึ่งบอกเลยว่าเธอบินได้ดูซิสไปเดอร์แมนจะสามารถยิงใยได้หรือเปล่าโอ้ยยิงใยไปโคตรสูงแต่วาคิลี่บอกกูหลบได้นี่เจอ step การม้วนตัวโอ้โหสไปเดอร์แมนบอกเฮ้อตัวอ่อนแป๊บเอาละเฮ้ยสไปเดอร์แมนโยนโดนนะครับนะเฮ้ยติดแขนอยู่ติดแขนอยู่จังหวะนี้โยนเข้าไปอีกเอ้ยติดแล้วเว้ยติดแล้ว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 โยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไปโอ้โหแต่อย่าโยนอย่างนี้ดิโยนอย่างนี้มันก็ตีมึงได้เดี๋ยวนะครับนะจะล้างได้อยู่นะครับนะแต่ประเด็นก็คือมันล้างตรงตัวมันไงมันล้างตรงบนหัวมันน่ะเขาก็ตีมึงได้ดิโอ้โหนะครับ พลาดละปีเตอร์พาร์เกอร์กู เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับครอบครัวไวกิ้งนะครับซึ่งมีทั้งหมดห้าคนนะครับพ่อกับแม่นะครับกำลังเข็นลูกอยู่นะครับ <laughs> กูคิดได้ไงวะเนี่ยในเรื่อง <laughs> นะครับโดนเชือกดึงแล้วตอนนี้เออที่รักเรารู้สึกว่ามันมีอะไรเราลังเราอยู่โอ้น่าจะเป็นไอ้สไปเดอร์แมนที่มันกำลังปล่อยยาอยู่ด้านหน้าเราที่รักโอ้โหเดินดึงแล้วเว้ยเฮ้ยมันจะโยนปะวะมันจะโยนได้ปะวะนะครับถ้ามันโดนดึงนะครับเอาแต่อ่ะอ่ะโยนเข้าไปโยนเข้าไปอ่ะดูนี่มันจะโยน <laughs> โยนโยนไปด้านหน้าไม่ได้นะครับเพราะติดใจนะครับ <laughs> ตอนนี้แม่งสนุกว่ะนะครับนะเออแต่ก็ตายอยู่ดีนะครับโดนไม้พายฟาดหัวนะครับ อ่ะเอาละครับตอนนี้ผมคิดชื่อออกนะครับจะเอาตั้งชื่อมันว่าอะไรนี่ครับนะเนื่องจากมันเป็นสไปเดอร์แมนนะครับแต่ยังไม่ใส่ชุดอย่างเต็มตัวนะครับผมจะเรียกมันว่าปีเตอร์ปักเกอร์รอนจอน หรือเรียกว่าสไปเดอร์แมนลอนจอนนะครับนะ <laughs> ชื่อตลกดีว่ะนะครับผมจะเรียกว่าสไปเดอร์แมนลอนจอนหรือว่าเรียกไอรอนจอนก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเรียกลอนจอนแล้วยังงงอยู่ก็เรียกสไปเดอร์แมนลอนจอนดีกว่านะครับนะเออเพราะว่ามันยังไม่มีชุดไงดูดินะครับมันยังไม่ได้สวมใส่ชุดเอ่อ อันนั้นมาเลยนะครับชุดสไปเดอร์แมนของมันเลยนะครับนะเออเดี๋ยวเอาชื่อนี้แหละนะครับนะสไปเดอร์แมนลอนจอนนะครับ เอารับต่อมาสไปเดอร์แมนร่อนจอนนะครับก็ต้องมาเจอกับหัวหน้าคอยโอ้โหซึ่งบอกเลยหัวหน้าคอยบอกเฮ้อแกทำอะไรโอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้อยางยืดเหรอมันคือใยเหรอเฮ้อแกคิดว่าฉันกลัวเหรอแค่ใยไม่เป็นไรหรอกไม่เข้าฉันหรอกเฮ้ยแต่หัวหน้าคอยเฮ้ยโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ยตานไว้เว้ยสไปเดอร์แมนไม่งั้นมันฟาดมึงตายแน่กูบอกเลยหัวหน้าคอยไม่มีทางปราณีใครทั้งสิ้นเฮ้ยเอาละมันปล่อยระเบิดแล้วโอ้โหโดนระเบิดมือนิดหน่อยโอ้โหนะโอ้โห หัวหน้าคอยแก้ปัญหาโดยการ กระโดดไปด้านบนนะครับเพื่อไม่ให้นี่มันยิงใยต่อนะครับโอ้โหฉลาดจริงๆครับพี่นะสุดยอดจริงๆขอจับมือหน่อย อืม ได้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  เอาละนี่คือความแรงม้าของความเร็วม้าอย่างแท้จริงนะครับซึ่งบอกเลยว่าพุ่งไปแล้วเร็วมากฟูใหญ่ติดหัวมึงแน่ดึงไว้แล้วดึงไว้แล้วดึงไว้ดึงไว้ โอ้โหนะครับมันพุ่งเร็วเกินอ่ะ โอ้โหเอาไม่อยู่ว่ะนะครับ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับบักหอกยาวนะครับซึ่งที่จริงผมไม่ควรเรียกว่าบักนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรผมจะเรียกบักนี่ติดใจเข้าไปติดใจเข้าไปเออเฮ้ยเร็วไม่งั้นหอกโดนหน้ามึงแน่เร็วโยนเข้าไปโยนเข้าไปเอออย่างนั้นแหละโอ้โห เฉียดฉิวนิดเดียวไม่งั้นมึงตายกูบอกเลยนะครับนะหอกเข้าหน้ามึงคือมึงจบนะเออเอาครับแล้วตัวต่อมานั่นก็คือพี่ไต่ถังในงานวัดเฮ้ยไม่ใช่นะครับคนละไต่ถังนะครับเอาละซึ่งก็บอกเลยว่าสไปเดอร์แมนจะทำการหยุดนะครับพวกระเบิดพีชีพอย่างนี้เอาละดึงมันไว้วุบโอ้โหเหลือแต่ถังชิบหายโอ้ถังระเบิดแต่ตัวไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยเออเอาดีนะครับเนี่ยนี่คือฮีโร่อย่างแท้จริงนะครับนะจับตัวฆาตกรได้แถมยัง ระเบิดไม่โดนประชาชนอีกสุดยอดจริงๆเลยพี่นะ สุดยอดสุดยอด เอาครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับพี่ถือธงนะครับซึ่งพี่เขาฝึกการวิ่งตรงและถือธงไปด้วยในเวลาเดียวกันมาอย่างเชี่ยวชาญซึ่งพี่เขาจะวิ่งเร็วมากแล้วดูซิว่ายายจะหยุดได้หรือเปล่าว่าจะเฮ้ยโอ้โหยายรอบแรกยังโดนไม่โดนเลยนะครับเอาละแต่รอบสองโดนเว้ยเออรอบที่สามตายเลยนะครับ โอ้โหนิดเดียวนะนิดเดียวเกือบเอาธงฟาดหัวไอ้สไปเดอร์แมนตายแล้วนะครับแต่สไปเดอร์แมนก็สามารถชนะได้นะครับ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับเด็กแว้นอัปเกรดนะครับซึ่งเด็กแว้นอัปเกรดเนี่ยบอกเลยว่าเครื่องเร็วกว่ารุ่นที่หนึ่งอีกนะครับนะเอาละเอาละดูซิสไปเดอร์แมนจะสามารถหยุดความเร็วอัปเกรดได้หรือเปล่าฟิวโยนไปแล้วติดติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยแต่โดนมาชนว่ะแต่โดนมาชนว่ะตายดิอย่างงี้ตายดิรอดก็บ้าเอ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 าเฮ้ยคนขับมึงตกแล้วเฮ้ยนะครับโอ้ เอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าจะหยุดพี่โอราโอราหรือว่าซุปเปอร์นักมวยได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าซุปเปอร์นักมวยเนี่ยอย่าบอกให้มันต่อยเลยนะครับคือมันต่อยเร็วมากนะครับเออมาดูกันฟึบโยนเข้าไปแล้วโยนเข้าไปแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยติดเว้ยเฮ้ยติดเว้ยเฮ้ยนักมวยบอกเอ้ยเมื่อไหร่กูจะถึงหน้ามึงเนี่ยอย่าให้กูถึงหน้าเฮ้ยขาเริ่มไปใกล้ๆแล้วเว้ยเริ่มไปแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียวจะต่อยหน้ามันแล้วสไปเดอร์แมนหลบแล้วมันจะต่อยแล้วมันจะต่อยแล้วเฮ้ยเอาเว้ยดันไปดันไปโอ้ยโอ้ย โอ้โห ไส้แตกนะครับดอกตะกี้สไปเดอร์แมนไส้แตกนะฮะ เอารับตัวต่อมานั่นก็คือพี่แรปเตอร์นะครับซึ่งพี่แรปเตอร์บอกให้เหี่ยวเรียกสไปเดอร์แมนเว้ยเฮ้ยอยากกินเนื้อสไปเดอร์แมนด้วยแฮ่แล้วก็แมงมุมทั้งสองแขนทั้งสองข้างของแกนะฉันอยากจะกินมันเหลือเกินนะครับซึ่งสไปเดอร์แมนบอกโกรธมากนะครับโยนใยไปแล้วดูซิจะโยนโดนหรือเปล่าด้วยความเร็วของไอ้แรปเตอร์นี่ฟับเออติดแล้วเว้ยเฮ้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วติดแล้วเฮ้อตายมึงตายมึงตายเออกูไม่น่าพูดเลยขอโทษทีพ่อ เอาละครับแล้วตัวต่อมานั่นก็คือนักโทษนะครับซึ่งนักโทษนี่ถ้าเราอยู่ในระยะประชิดนี่มันจะพุ่งไปนะครับมันจะใช้เหล็กที่ถ่วงอยู่ขามันพุ่งไปหาศัตรูด้านหน้าซึ่งมาดูดีกว่านะครับว่าสไปเดอร์แมนจะสามารถใช้ใยของเขาหยุดได้หรือเปล่านี่ฟึบโยนไปแล้วติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยเส้นหนึ่งสองเส้นเอ้ยโอ้โห โอ้โหสองเส้นหยุดไม่อยู่ว่ะสองเส้นหยุดไม่อยู่เอาสามเส้นนะกูให้สี่เส้นเลยกูให้ห้าเส้นเลยดูซิมึงจะพุ่งได้ไหมเอาละเอาละเออเออตายดีกว่านะครับถ้ามึงจะโยนอย่างนี้ ตาย เอาละครับแล้วตัวต่อมานั่นก็คือโจรปล้นแบงค์นะครับซึ่งโจรปล้นแบงค์บอกว่านี่กูจะเอาตู้เซฟโยนใส่หัวมึงเลยไอ้ศัตรูหน้าโง่นะครับแต่สไปเดอร์แมนบอกเฮ้อฉันมาหยุดพวกวายร้ายนะพวกแกจะปล้นแบงค์อย่างนี้ไม่ได้นะโยนใหญ่ไปแล้วปุ๊บโอ้โห ตูมเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหใช้ใยเกาะนะครับฉลาดมากนะครับพี่สไปเดอร์แมนโอ้สุดยอดมากเลยพี่นะครับนะโอ้โหพวกนี้มันจะโยนใส่นะครับที่จริงมันต้องลอยนะครับตามเรื่องจริงแล้วเนี่ยมันจะลอยแล้วก็ตกมาตู้มนะครับอย่างนี้นะครับแต่นะครับโยนไปปุ๊บติดใยสไปเดอร์แมนนะครับมันเลยทุ่มใส่พวกตัวเองเฮ้ยเจ๋งว่ะนะครับ โอ้โคตรเท่ เอาครับแล้วตัวต่อมานั่นก็คือซามูไรใจแอนนะครับซึ่งซามูไรนี่บอกเลยว่าดูซิตัวใหญ่ขนาดนี้จะสามารถต้านได้หรือเปล่าปึ๊บโยนใหญ่ไปแล้วติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยโอ้ยแต่ใหญ่สั้นเกินไปท่านผู้ชมดูดิ <laughs> ใส่ใหญ่ๆเป็นม้วนกลับเอาละมันฟาดไปแล้วโอ้โหเละเละเลยนะครับตายโอ้โหถึงแม้จะติดอยู่นะครับนะแต่ตะกี้เห็นไหมใหญ่เป็นม้วนกลับขึ้นไปด้านบนนะครับตะกี้โอ้มัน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 สายมันสั้นเกินไปนะครับที่สไปเดอร์แมนโยนไป เอาครับแล้วต่อมาโชกุนนะครับซึ่งบอกเลยว่าโชกุนถ้าอยู่ใกล้ศัตรูระดับหนึ่งเนี่ยมันจะพุ่งไปอย่างรวดเร็วเหมือนหนัง Star Wars เลยนะครับเอาละแต่บอกเลยว่าสไปเดอร์แมนพ่นใยไปแล้วดูซิมันจะคุมอยู่หรือเปล่าแหละมันเตรียมพุ่งแล้วมันเตรียมอุ้ยโอ้โหที่จริงมันจะพุ่งถึงนะครับแต่อันนี้คือไม่ถึงนะครับอุ้ยแต่มันก็ใช้ ทักษะของญี่ปุ่นนะครับนะ ทักษะทักษะของซามูไรนะครับเพราะว่ามันจะพุ่งหานิดนึงนะครับตะกี้นะครับใหญ่ไม่สามารถรั้งมันดูได้นะครับเออ เอาละครับแล้วตัวต่อมานั่นก็คือยักษ์น้ำแข็งของเรานะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันก็น่าจะเหมือนซามูไรใจแอนนะฮะนะแต่ก็บอกเลยว่าอ่ะดูสิจะเป็นยังไงไปโยนไปปุ๊บโอ้โหเนี่ยเห็นไหมดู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 สายมันสั้นเกินไปนะครับอ้าวชิบหายมันก็นี่ไงโดนต่อยไปดอกหนึ่งเอ้ายังไม่ตายนะครับไม่โดนเต็มเต็มนี่โยนเข้าไปเออนี่นี่ฉันดึงใยฉันจะดึงใส่แกนี่โอ้โหมึงคิดมึงเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ในหนังดึงไงที่จะดึงเรือทั้งสองเข้าประสานเข้าหากันนะครับนี่มันไม่ใช่เรือนะเนี่ยมันคือยักษ์บ้าเลยปะเนี่ย อ่ะเอาละครับตอนนี้ผมจะลอง test ดูนะครับให้พวกนี้มันยิงใยใส่นะครับเพื่อให้เกาะแล้วก็ปล่อยมันให้บอทเล่นนะครับเอาละไปลองดูปึ๊บเอาละอ่ะปล่อยมาเลยเออปล่อยมาปล่อยมาอ่าขังไว้แน่นๆอย่างนั้นแหละเออปล่อยมาเยอะๆปล่อยมาเยอะๆปล่อยมาเยอะๆเอาละให้บอทเล่นแล้วนะครับตอนนี้ดูซิจะรั้งมันได้หรือเปล่านะครับโอ้โหใหญ่โคตรเยอะนะครับนะโอ้โห โอ้โหคลิปสุดท้ายแม่ง epic จริงว่ะโอ้โหเฮ้ยดึงได้นะครับเฮ้ยดึงมันได้ว่ะดึงมันได้โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหใหญ่ไปมั่วทิศทางแล้วนะครับโอ้โหเละเละนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ในการเล่นพวกเผ่าสไปเดอร์แมนนะครับไม่ไม่ได้เผ่าดิเล่นตัวสไปเดอร์แมนนะครับแต่ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวสไปเดอร์แมนเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นแน่นอนนะครับเล่นประมาณสักห้าสิบตัวร้อยตัวอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตอนนี้ผมลองตัวเดียวก่อนนะครับเออดูดิโอ้โหมันรัดเละเลยว่ะนะครับเออนะครับนะ ตายนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็ลองบอกใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ bye ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง B STORY GAME นะครับซึ่งช่องช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะแบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะเออเพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่าการกล้วย story การกล้วยในเกม TABS ฮอกอายในเกม TABS อะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆลงทุกวันศุกร์นะฮะและที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ